เสือถึงมันจะอดอยาก มันก็ไม่เคยเอ่ยปากบอกใคร ถึงมันจะหิว มันก็ดิ้นรนขวนขวาย ไม่ใช่นอนรอความตาย หรือรอใครมาให้อาหารมัน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ 200 บาทจัดไปครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นด้ายครับ สวยๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ 200 บาทจัดไปครับ รายการที่ 2ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ อยากได้อยากโดนจัดให้เลยครับ 200 บาทครับ รายการที่ 3ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเลยครับ น่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่ 4ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ มีคราบกุเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ 5ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 6ครับเป็นพิมพ์นางพญาครับ นางพญาเนื้อดินเก่าๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทผ่านตลอดสายครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ สมเด็จ7ชั้นครับหูบายสีอกล่องครับ สวยๆโดนใจเลยครับ มีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ น่าจะลงรักเก่าครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยครับจังหวัดอ่างทองครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ สมเด็จหลังกระดานครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ารักน่าบูชาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ200 บาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ200 บาทครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าๆเลยครับสภาพใช้ครับ สวยๆเลยครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่13ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเอมครับ เนื้อโลหะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งครับ จังหวัดสุโขทัยครับ รายการที่14ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ หนึกๆนุ่มๆเลยครับ200 บาทก็โดนใจได้ครับ200 บาทก็สอยลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ เจดีย์ครับ ทรงเจดีย์ครับ สวยๆเลยครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ มีคราบลาลักษณ์เลยครับ รายการที่16ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ200 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่18ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อเก่าๆหนึกๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ หลังกระดานครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่21ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ารักน่ามองครับ รายการที่22ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ เนื้อเก่าๆสวยๆโดนใจเลยครับ รายการที่23ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์อกคุดครับ สวยๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่25ครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่26ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ สวยๆเลยครับ เก่าๆนวลๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ200 บาทครับ สวยๆโดนใจเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับต่อโค้ด15ครับ น่าจะเป็นก้นวงเดือนครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆโดนใจเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ 32 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ รุ่นสร้างบารมี 2519 ครับหลังยันครับ วัดบ้านไร่ครับอำเภอด่านขุนทดครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มี2องค์ครับรายการที่33ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระนาคปกครับ ผสมกระดูกน่าจะเป็นกระดูกผีครับ กระดูกผีเจ็ดป่าช้าครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่34ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสีเขียวก้านมะลิครับ น่าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่35ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่37ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อเก่าๆนวลๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาททุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็200 บาทครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่39ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้าฝรั่งครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่40ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำ handsome เลยครับหล่อ perfect เลยครับ รายการที่41ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับอกล่องครับ รายการที่42ครับเป็นเหรียญหล่อครับ เหรียญหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ รายการที่43ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมครับ สวยๆเลยครับ รายการที่44ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ น่าจะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ เนื้อเก่าเก่ามันๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ